คือเคยได้คุยกับพี่โดมอะฮะคุณโดมเขาเล่าว่าตอนที่ได้รางวัลจากสัตว์ประหลาดมาเนี่ย พี่เจ้ยก็เลย <laughs> ก็เคยขอเข้าพบนายกเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นจะเป็น ทางแกรมมี่นี่เขาจะ ร่วมสร้าง ร่วมกันสร้างเรื่องสัตว์ประหลาดแล้วก็ในแง่หนึ่งคือการโปรโมทด้วยอีกอันหนึ่งก็คือความพยายามของหอภาพยนตร์ หรือว่าคนที่รักภาพยนตร์เนี่ยที่จะ ส่งสารเข้าไปให้ทางภาครัฐรู้ว่าเฮ้ยนี่มันสำคัญนะอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกแปลกๆที่คนทำหนังเองและโปรดิวเซอร์ต้องเดินเข้าไปหาทางรัฐแล้วก็ต้องไปเข้าคิวรอกับคนอื่นเพื่อที่จะคุยกับรัฐมนตรี ทางด้านวัฒนธรรมโดยที่ไทยก็วุ่นไม่สนใจอะไรมาแสดงความยินดีด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่ามันแสดงให้เห็นเลยว่า มาตรฐานของผู้บริหารน่ะมันต่ำ แล้วก็เรื่องของความรู้ทางด้านวัฒนธรรมเนี่ย คือแทบจะเป็นศูนย์เลยอ่ะโดยเฉพาะวัฒนธรรมร่วมสมัย นั้นมันก็เห็นอยู่ว่า มันแสดงให้เห็นว่า อันนี้มันแค่ส่วนเดียวของสังคมแต่ว่าถ้าเราไปมองในด้าน กระทรวงอื่นๆเงี้ย ก็คิดดูแล้วกันว่า <laughs> มันน่ากลัวขนาดไหนเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่า ในช่วงที่ผ่านมาหลังจากสัตว์ประหลาดเนี่ยคือมันจะมีความพยายามที่จะพัฒนาขึ้นในโดยเฉพาะด้านสื่อแล้วก็จนถึงขนาดที่เอาสื่อมาสู้กันรุนแรงมากขึ้นกว่าเดิมในแง่ที่พยายามที่จะอัปเดตตัวเองว่างั้นเถอะให้ตัวเองเป็นผู้เชี่ยวชาญแต่ละด้าน ทางด้านกระทรวงเนี่ยก็จะมีคนที่ มีความรู้จริงเข้ามาไปทำงานบ้างแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย มันยังติดอยู่กับระบบที่ล้าหลัง โครงสร้างที่มันเป็นกาวตาช้างอยู่แล้วอะในแง่ที่สมมติการ เขียนขอทุนหรือว่าการจะเสนอโครงการอะไรที่มันต้องผ่านเป็นชั้นๆอย่างเงี้ย ซึ่งที่อื่นมันก็เป็นชั้นเหมือนกันแต่ว่าคราวนี้ ด่านที่จะต้องผ่าน คือแต่ละด่านเนี่ยมันจะมีบางด่านที่ยังมีความดักดานอยู่เพราะฉะนั้น มันก็เลย ยังต้องมันจะมีมันต้องเหมือนเกมคอมพิวเตอร์บางด่านต้องทิ้งไปอะไรเงี้ยบางด่านต้องเปลี่ยนคนเล่นให้เก่งกว่านี้อะไรเงี้ยครับ
การเข้าพบนายกครั้งนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็พี่ก็ภูมิใจนะภูมิใจว่า อย่างน้อยไม่ว่าจะเป็นด้วยจุดประสงค์อย่างไรแต่ว่า รัฐบาลเนี่ย เห็นคุณค่าแล้วก็เห็นความสำคัญของรางวัลนี้และ คือดีใจที่มีการแสดงความยินดีในเป็นทางการอ่ะ ไม่ใช่ว่าคนทำหนังคือ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่อะไรเงี้ยคือหมายความว่ามีความรู้สึกว่ามันเท่าเทียมกันในแง่ที่ว่าถ้า เราได้รับความสนใจจากต่างชาติระดับหนึ่งมันก็เป็นหน้าตาของประเทศอะไรเงี้ยซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเขาจะไม่คิดอย่างนี้ ซึ่งมันแปลกมาก <laughs> สำหรับหลายๆคนแต่ว่าตรงนี้คือถือว่ามันเป็น step ที่น่าภูมิใจพอสมควรเลย
เข้าไปครั้งนี้ต้องการสื่อสารอะไรกับนายกไหมฮะ
คือ คือแน่นอนว่าพี่ต้องการสื่อสาร หลายๆอย่าง ทั้งเรื่องการเมืองเรื่องการเหลียวแลของหนังไทยเลยก็ตามแต่ว่า ไม่แน่ใจคิดว่าคงไม่ใช่โอกาสเพราะว่ามันเป็นคนละพิธีการอะพี่รู้สึกว่าวันนี้น่าจะเป็นการแสดงความยินดี มากกว่าแล้วก็มันอาจจะไม่เหมาะที่จะไปพูดในเรื่องอย่างนั้นอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วอยากพูด <laughs> อยากพูดมาก
แล้วสิ่งที่อยากพูดคืออะไร
ก็คงเป็นเรื่องการเมืองแล้วก็เรื่องเพราะจริงๆแล้วเนี่ย คือมันพี่รู้สึกว่าทุกคนมันมีสิทธิ์ไงไม่ใช่ว่าเฮ้ยคนทำหนังจะต้องพูดแต่เรื่องหนังหรือว่าคือในฐานะประชาชนคนหนึ่งเนี่ยนะฮะที่เขาเป็นตัวแทนของเราที่เราเสียภาษีขึ้นมาเหมือนเขาควรจะฟัง หลายๆทุกอาชีพอะไรอย่างเงี้ย เรื่องการเมืองเรื่องความรับผิดชอบแล้วก็อย่างนึงก็อยู่แล้วเรื่องการสนับสนุนภาพยนตร์อย่างจริงใจโดยที่ไม่ใช่เป็นการโปรโมทภาพลักษณ์ที่มันเป็นสิ่งที่ลวงสิ่งลวงอ่ะ
คือลุงบุญมีระลึกชาติค่อนข้างดังในหมู่คนดูหนังฮะ จนหลายๆคนเขาอยากจะดูกันพี่เจ้ยมีอะไรจะบอกกับคนที่ไม่เคยดูหนังของอภิชาติพงศ์มั่ง
ก็คง เหมือนกับว่า ต้องทำใจนะ <laughs> เหมือนว่านี่คือพูดจากใจจริงเพราะว่าพี่รู้ว่าหนังพี่มันไม่ใช่สำหรับคนทุกกลุ่มแต่ว่าจริงๆแล้วคือ การไปดูหนังเหมือนกันเหมือนบางอย่างที่เราไม่ถนัดอ่ะเหมือนกับว่าบางทีเราไปทานอาหารอะไรซึ่งโหไม่ชอบเลยกินชีสไม่ได้ไม่ชอบชีสสมมติเนี่ยก็คือเหมือนกันแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยคือการเปิดกว้างบางอย่างเนี่ย มันการที่เราไม่เดินตามภาษาเหมือนภาษาภาพยนตร์ซึ่งมันไม่ใช่ภาษาอังกฤษซึ่งภาษาอังกฤษบางทีมันฟังเป็นภาษาแบบไม่รู้เรื่องเลยแต่ว่าภาษาภาพยนตร์เนี่ย มันจะมี เหมือนกับว่าเป็นองค์สามองค์เป็นภาษา สากลภาษาฮอลลีวูดว่างั้นเถอะแต่ว่าภาษาภาพยนตร์ภาษาอื่นเนี่ยมันเข้าใจง่ายมันไม่ได้เรียนยากเหมือนสมมติภาษาญี่ปุ่นภาษาอังกฤษนะ แต่ในการดูเยอะๆนะฮะรู้สึกว่ามันอาจจะเหมือนยาขมหน่อยนึงแต่ว่าถ้าดูหลายๆเรื่องแล้วเนี่ยไม่เฉพาะหนังพี่แต่ว่ามันมีอะไรมันจะทำให้เห็นความงดงามของความแตกต่างของโลกภาพยนตร์อะว่า เหมือนเราได้ไปรู้จักเพื่อนใหม่ ที่ประเทศนั้นประเทศนี้อะไรเงี้ยหรือว่าหนังไทยก็ตามเนี่ย ในประวัติศาสตร์ซึ่งมันมีข้อจำกัดมาก ส่วนใหญ่ก็จะมาจากเรื่องของเงินทุนเรื่องของ ภาครัฐในการเซ็นเซอร์เงี้ยทำให้คนทำหนังพูดได้ ได้ไม่หลากหลายเพราะฉะนั้นเราไม่ได้โตกันมากับความหลากหลายในทางวัฒนธรรมภาพยนตร์เงี้ยอันนี้ก็เป็นแค่จุดหนึ่งที่ต่างออกมาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคนที่อาจจะมาดูใหม่เนี่ยอาจจะต้องปรับตัวนิดนึงก็คือไม่คิดตามภาษา เดิมแล้วก็มองว่า นี่ก็เป็นหนังไทยนะแต่ว่าเป็นอีกแนวหนึ่งอะไรเงี้ย
Let's learn movie with Bioscope.
Cup, ba, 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 Bioscope.